แบบจังซั่น อุ้ย มันคือเป็นแบบหนูอะ
อันนี้แม่มัน อันนี้ลูกมัน
อันนี้แม่มัน อันนี้ลูกมัน
สอเสือ
สอเสืออยู่ป่า
เอาหัวมันก่อน แต้มหนักๆ เข้าไป กดแฮงๆ เอาหัวมันก่อนนี่
นี่หัวมันคือ
ตั้งใจไว
ไวๆ ดีกู
ตั้งใจเขียนอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวก็พักละ
เดี๋ยวก็พักแล้ว โอ้
แล้วยัง อีกตัวหนึ่ง
แล้วแล้ว อีกตัวหนึ่ง